เหยื่อข้าวโพดแห้งนะครับ เหยื่อเด็ด ใช้กับทุกหมายเลยครับผม เฮ้ย มันโดนวะ โอ้ โดนครับผม หลังนี้ นี่ครับ โอ้ โดนครับผม นี่ไง โอ้ เขามาเกี่ยวข้าววันนี้ ดูจุดข้างหน้าครับผม โอ้ โดน หลังนี้เมื่อคืนไม่โดน ตอนเช้าโดนแล้วครับ แอบแมบเลยนั่นนะ มาลุ้นกันต่อครับผม จุดนี้ เป็นยังไง เฮ้ย เห็นแล้ว โอ้ ไซส์ดี แอบแมบเลยท่านผู้ชม นี่นี่นี่ หงายท้อง สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผม ช่วงเช้าๆ มากับบรรยากาศเย็นๆ แล้วก็สายหมอกนะครับผม เช้าวันนี้ก็พามาเก็บมากู้กับดักอีกแล้วครับผม ดักหนูไว้นะครับ แต่ว่าดักไม่ได้เยอะนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่ากี่หลัง เก้าหลัง 10 หลังแล้วมั้งครับผม <laughs> ไม่มีที่จะไปนะครับ ก็ได้ที่เดียวหมายเดียวนะครับผม ก็ใช้เหยื่อเด็ดนะครับผม ข้าวโพดแห้งอีกเหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีน้ำหอมหรืออะไรสักอย่างนะครับผม ข้าวโพดเพียวๆเลยครับผม ผลงานเมื่อค่ำคืนนี้ก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยวไงไปติดตามรับชมผลงานเมื่อค่ำคืน แล้วก็เดี๋ยวตาปองจะพาไปเก็บกับดักตอนเช้ากันครับผม ไปครับ ไปดูผลงานเมื่อช่วงค่ำกันครับ ไป เดี๋ยวเดินไปรอเลยครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ยามค่ำคืนครับ ตอนนี้ 3 ทุ่ม 25 ครับผม ปองก็จะมายามกับดักนะครับผม ดักหนูไว้อีกแล้วครับวันนี้ มา เดี๋ยวมาลุ้นมาดูกันเลยครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือไม่นะครับผม ก็วันนี้ดักไว้ไม่กี่หลังเอง เพราะว่าที่ไม่มีให้หานะครับ หลังแรก ตรงนี้นะครับผมนี่ ยังอยู่ดีครับ ก็เป็นเหยื่อข้าวโพดแห้งนะครับ เหยื่อเด็ด ใช้กับทุกหมายเลยครับผม ตาปองนี่ เฮ้ย มันโดนวะ โอ้ โดนครับผม หลังนี้ นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม นู่นนอนแอบแมบคารูเลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นมาเลยนะครับนะ โอเคครับผมท่านผู้ชม ตัวแรกแต้มแรกมาแล้วนะครับนี่ กับหนูไซส์สวยๆนะครับ ข้างหน้าข้างในนู่นเป็นแปลงข้าวนะครับผม ยังไม่ได้เกี่ยว เอาเก็บครับ มีผลงานมีตัวมีแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ ข้างหน้านี่ครับผม มาครับผม ตรงนี้ หนึ่งลังยังอยู่ดีครับ น่าจะ ฝั่งนี้อีกหนึ่งลัง น่าคุย ยังไม่มาไง ยังไม่ออกครับนี่ ใต้ใบตาลนี่ เหยื่อข้าวโพดเหมือนกันครับผม ไป โอ้ โดนครับผม นี่ไง โอ้ เขามาเกี่ยวข้าววันนี้ แล้ว <laughs> เกี่ยวตอนไหนวะ โอ้ แต่ว่าโดนอีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชมนี่ แอบแมบอยู่นี่เลยครับนี่ ทางขึ้นลง ครับ นู่น แต้มสวยๆอีกแล้วครับ อ่ะ เก็บเลยครับผม โอเคครับผม มาอีกหนึ่งแต้มสวยๆนะครับ แต้มนี้ โอ้โห หน้าทางขึ้นลงตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่ะ เก็บครับผม อีกหนึ่งลัง เฮ้ย เอ็ง อะไรวะ โอ้โห ลั่นข้าวโพดกระเด็นกระดอน ไม่ติดว่ะ โอเคครับผม ใส่ไว้ไหม โอ้ นี่อีกหนึ่งลังครับนี่ ยังไม่มานะครับ ดีนะเขาเกี่ยวข้าวไม่ถึงริมเลย ทางนี้อีกลังนึงนะครับผม โอ้โห ไม่รู้รถมาเกี่ยวข้าวตอนไหนนี่ ลั่นมั้ง โอ้โห ลั่น ลั่นไม่ติด ท่านผู้ชม ลั่นไม่ติดครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ไหม มาดูผลงานกันครับนี่ <laughs> ก็ได้มาสองแต้มสวยๆอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไซส์ดีเลยนะครับผม ก็น่าจะมารอบเดียวเลยนะครับ รอบดึกนี่ ก็โอเคเลยนะครับ ดักไว้ไม่กี่ลังเอง ตอนนี้ก็ดักเพิ่มไปอีกไม่สี่ห้าลังครับผม ไม่รู้ว่าเขามาเกี่ยวข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ตอนที่มาดักเขายังไม่เกี่ยวครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันตอนเช้าครับผม ได้ไปดูผลงานตอนเช้ากันครับ โอเคครับผม โอ้โห ผลงานไว้ค่ำคืน จัดไปแล้วครับสองแต้ม แล้วก็ตะปองกระดักเพิ่มไว้ด้วยอีกนะครับ พอเมื่อวานนี้ยังดูไม่ดี เพราะเขายังไม่ได้เกี่ยวข้าว เดี๋ยวมาดูหลังแรก อันแรกนะครับ จุดตรงนี้นี่ จะมีผลงานหรือไม่นะครับผม ดูกันนะครับ จำทำเลไม่ได้แล้ว ไม่ได้หมายไว้ โอ้ นู่นไง เฮ้ย เหมือนลั่นท่านผู้ชม โดนวะ เอาละ หลังแรก โอ้ โดนครับ นู่น นอนแอบแมบเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับ เปิดหัว โอเคครับผม มาแล้วครับ หลังแรกกระโดนเลยนะครับท่านผู้ชม มาแล้วครับผม แต้มแรกช่วงเช้า ก็เป็นหนูพุกเล็กนะครับ น่าจะรูใหญ่นะครับ แต่ว่าน่าจะแม่มันย้ายหนีไปละ ข้าวโพด แต้มโอเคอยู่ครับผม ใส่กระดูกกรอบทอดกระเทียมครับ นี่ครับ โอเค แจ๋วครับ แต้มแรกแหกหมาน มาแล้วครับผม นี่เอาขึ้นมาเรียบร้อยครับ แต้มแรกแหกหมานนะครับท่านผู้ชม ก็เขาเกี่ยวข้าวเมื่อตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ก็ยังออกนะครับนี่ โอเคครับผม เก็บหนึ่งครับ มาดูจุดนี้กันครับผม จุดแรกก็ได้ผลงานมาหนึ่งแต้มแล้วนะครับ จุดนี้นี่เป็นยังไง เหมือนจะโดนวะ เฮ้ย โดนจริงด้วย โดนครับท่านผู้ชมนู่น รุ่นเล็กอีกเหมือนกันครับ เอ๊ะ รุ่นแม่น่าจะย้ายหนีไปหมดแล้วนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวตัวขึ้นมาให้ดูเลยครับตรงนี้ มาครับผม หลังที่สอง แต้มที่สองนะครับ แต้มเล็กครับ ปล่อยไปก็ไม่รอดนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ไปดูจุดต่อไปกันครับ ดูจุดข้างหน้าครับผม โอ้ โดน หลังนี้เมื่อคืนไม่โดน ตอนเช้าโดนแล้วครับ แอบแมบเลยนั่นนะ นี่ มาครับผม เดี๋ยวดูหลังข้างๆกัน เมื่อคืนได้หลังนี้ โอ้ หลังนี้ไม่โดนแล้วครับนะ เหยื่อยังอยู่ดี อ่ะ เดี๋ยวเก็บเลยครับผม มาแล้วครับผม แต้มที่สาม สามตัวเรียงๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห แจ๋วเลยครับ ไม้เด็ด โอ้โห นี่ โอ้โห ไซส์ก็ไม่พอโตนะครับ รุ่นกระป๊อกกระแป๊ก อ่ะ ถือว่าโอเค มีแต้มมีผลงานอยู่นะครับ นี่ แจ๋ว เหยื่อข้าวโพดทำงานครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้มไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็โอเคครับ ถือว่าได้ครับ แต้มที่ 3 ติดเรียงมาเลยครับผม สามหลังสามตัว โอเคครับ ไปลุยต่อครับ มาลุ้นกันต่อครับผม จุดนี้เป็นยังไง เฮ้ย เห็นแล้ว โอ้ ไซส์ดี แอบแมบเลยท่านผู้ชม นี่นี่นี่ หงายท้อง โอ้โห โอ้โห อ้วนตุ๊บไอ้ตัวนี้นะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยครับผม โอ้โห เด็ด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  โอ้โห ติดเรียงมาเลยนะครับผมท่านผู้ชม ถ้าไม่นับอีหลังนะก็เมื่อคืนก็ได้ตัวนะครับ ก็ถือว่าเลี้ยงเลยละอะ โอ้โห ที่ตัวนี้ไซส์ดีมากครับเลย โอ้โห ใหญ่ครับผม โอ้โห แต้มสวยๆเลยนะครับ นี่ มาอีกหนึ่งครับผม โอ้โห จัดเต็มครับวันนี้ เหยื่อข้าวโพดแห้ง ใช้ได้กับทุกหมายนะครับผม ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะ <laughs> โอเค เรียบร้อย ไปดูจุดต่อไปกันครับ โอ้โห ดูครับแต้มนี้ครับท่านผู้ชม เหยื่อข้าวโพดแห้งนะครับผม จัดเต็มครับ ไซส์ดีๆเลย โอ้โห ถั่วเท่าแขนเลยครับผม โอ้ โอเคครับ ไปดูจุดต่อไปกันนะครับ ดักไว้ฟังนี่อีกหนึ่งหลังนะครับ เมื่อคืนมันโดนหรือไงซะละ ใช่ไหม อ๋อ เมื่อคืนไม่ออก นี่ไง โอเคครับผม เก็บ น่าจะตัวเดียวกันนั่นแหละ มาดูครับ เมื่อคืนนี้จุดนี้ได้ตัว ได้ตรงไหนซะละเมื่อคืนนะ แต่อันนี้ลั่นฟาว เมื่อคืนได้บนนี่ไง หึ ใช่ไหม โอ้ เมื่อคืนได้ตรงนี้ ไม่มีตัวแล้วครับ อ่ะ จะขอเก็บเลยนะครับนี่ แล้วก็นู่นหลังนึง ข้างล่างนี่อีกหนึ่งหลังนะครับ ยังอยู่ดีครับผม เก็บ จุดข้างหน้านี่ครับ มาดักเพิ่มเมื่อคืนนะครับผม จะเป็นยังไง จะได้จะโดนหรือไม่ อยู่ดีครับนะ มีร่องทางวิ่งเข้าไปบนนะ แล้วก็เห็นตัวด้วยนะครับ เมื่อคืนนี่ ไม่มีหนังกระติกมา ข้างหน้าครับผม น่าจะเป็นหลังสุดท้ายหรือไง มาดักเพิ่มไว้เหมือนกันนะครับ ไม่โดนครับผมนี่ ไอตัววิ่งวิ่งตะคืนหายไปไหน น่าจะย้ายนะครับ เพราะว่าแรงสะเทือนจากรถเกี่ยวนะครับผม น่าจะย้ายหนี ข้างๆมันมีแปลงมันนะครับ แปลงมันอยู่ข้างหน้านี่ หนูอาจจะย้ายไปนู่นแล้วก็ได้นะครับผม อ่ะ โอเคครับผม ตาปองก็เก็บกับดักหนูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นับดูก็ 10 หลังนะครับผมท่านผู้ชม ก็ใช้เหยื่อข้าวโพดแห้งนะครับ ทีเด็ด โอ้โห ทุกหมายจริงๆครับ หมายแปลงมัน หมายข้าวเหลือง หมายข้าวล้าง ถือว่ามีตัวโดนทุกตัวครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ เช้านี้ได้มาสี่แต้ม เมื่อคืนนี้สอง โอ้โห จัดว่าเด็ดครับผม 10 หลังหกแต้มนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่คุ้มค่าเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับการดักหนูครั้งนี้นะครับผม อ่ะ ยังไงแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันครับผม กดไลค์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับ เอาไว้มีโอกาสก็จะมาหาดักหาเลาะอีกนะครับผม ไปครับ วันนี้ขอตัวลา
ท่านผู้ชม หลงไว้อยู่ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ได้หนูด้วย นู่นครับ โอ้โหย เกือบไปแล้ว เดินกลับมานะครับ ทานกลับมา โอ้โห ว่าอยู่ เหมือนดักไว้ตรงไหนแปลกๆ อันๆ นี่ เต็มๆ เลยครับผม เดี๋ยวขึ้นมาเลย โอเคครับผม ได้มาอีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มนะครับ นี่ หลงไว้ โอ้โห กับใจ เดินทานกลับมาเรื่อยๆ นะครับผม โอเคครับผม บวกมาอีกหนึ่งครับวันนี้